ปิดตาพ่อทาหลักแสนนครปฐมดูง่ายครับองค์นี้
นี่ อุตส่าห์ตื่นเต้นปอเมื่อวานได้เหรียญพ่อชื่นวัดคูบัว
ไม่ค่อยเจอนะหายาก
มา อ่าเมื่อวาน เมื่อวานได้เหรียญ พ่อแตงวัดดอนยอรุ่นแรกมา หายาก นะ เมื่อวานได้เหรียญปู่ขันวัดโพดก มา
ขวัญที่มีตะกรุดที่แบบสุดยอดนะ
นะตะกรุดปู่ขวัญนั่นแหละปู่ขวัญโพดกอายุร้อยหนึ่งปีอะตะกรุดของท่านน่ะนะ ทหารน่ะนะไปโดดร่มแล้วตกลงมาร่มไม่กลางไม่ตายน่ะใช้ตะกรุดปู่ขวัญเนี่ย
อืม
มา
เหรียญรุ่นนี้มีผดด้วยใช่ไหมรุ่นเสริมอะ
ใช่เสริมมีกระ ปาหนังสือคัมภีร์พระเครื่องเมืองราชมัน อ่าเต๋โตแตงแดงอินเกิดนี่ เหรียญรุ่นแรกพ่อแตงวัดดอนยอ นะจะมีแบบนี้ไงย้อนยุคก็จะเป็นเป็นกลาก
ส่วนมากจะเจอแต่แต่แต่ที่มีกากอะ ที่มีผดอาจจะเจอ ก็จะแบบไม่มีไม่ค่อยเจอ
อ่าเนี่ยทำทีหลัง นะแต่ถ้าเกิดว่า บล็อก มีพศ ที่ไม่มีผด เนี่ยไม่มีผดตรงเนี้ย บล็อกแรกนะไม่ค่อยเจอ อ่าใช่ในตะกรุดปู่ขวัญ ทำไมตะกรุดปู่ขวัญถึงแพงอ่านหนังสือมาอีก โหพี่พี่ปุ๊กมานี่มา ต้องบอกว่าตะกรุดปู่ขวัญน่ะ นะในตะกรุดเนี่ย นี่
ผมแปลกใจเขาว่าทำไมเหรียญถึงงอได้
เนี่ย เห็นไหมเหรียญน่ะ ท่านจะใส่หนังเสือ ใส่ว่านใส่ทรายเสกใส่เหรียญของท่าน แล้วก็ม้วนเข้าไป อยู่ในตะกรุด ตะกรุดปู่ขวัญ จึงแพงเพราะแค่เหรียญรุ่นแรกก็เหรียญเป็นหมื่นแล้ว
แต่เหรียญนะม้วนเข้าไปได้ไง
ถ้าถ้าถ้าไม่ไม่ข้างในไม่เป็นเหรียญก็จะเป็นรูปถ่ายท่าน
เออ
อ่าบางคนไม่รู้ทำไมตะกรุดปู่ขวัญโพดกดอกหนึ่งเป็นหมื่น เนี่ย คือสิ่งที่อยู่ข้างในตะกรุดปู่ขวัญ
มีอลูมิเนียมกับทองเหลืองใช่ป่ะ
อ่าเห็นแล้วอยากได้อะสิ เห็นไหม ถามว่ากว่าเราจะรู้สิ่งเหล่านี้ ต้องวิจัย นี่ เห็นไหมครับเออ หนังสือคัมภีร์เอ้ย ใครยังไม่มีหนังสือคัมภีร์พระเครื่องเมืองราช อ่าคุณจะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้เตรียมไว้เลยนะ หนังสือที่ทำให้คุณเล่นพระได้ไม่ใช่แค่ได้เล่นพระ นะจัดทำโดยนะโอ๊ตบางแพ ในหนังสือเล่มนี้ อ่า พระเยอะ เนี่ย ให้ตั้งแต่ นะ การ นะ เปรียบเทียบพศ นะครับ นะโอ๊ตบางแพเขียนคำนำ นะหนังสือที่ผมทำมาเหรอ นะครับมีการเปลี่ยนพศ ว่าถ้าจศเนี่ยจุลศักราชอะจะรู้ได้ว่าเป็นพศอะไร เนี่ยเออนะรศรัตนโกสินทร์ศกเนี่ย นะจะต้องบวกอีกกี่ปีจึงเป็นพศปัจจุบัน นะให้รู้จัก ลำดับยศของพระ พระอธิการพระครูประทวนพระครูสัญญาบัตร นะพระราชพระเทพพระธรรม
โอ้โหเทปนี้ ถือขวาน
นี่อ่าแล้ว นะตาประจำสัญลักษณ์ ของยศพระสงฆ์ คือตาลปัตร ก็เหมือนตาประจำสัญลักษณ์ของตำรวจเห็นไหมถ้าเป็นหมู่ก็บ้างลงถ้าเป็นจ่าก็บ้างขึ้นถ้าเป็นดาบก็มีดาบเห็นไหม พัดยศ นี่ตาลปัตรพัดยศคือสัญลักษณ์แสดงอันเนี้ยพระครูอันเนี้ยเจ้าคุณ
อืม
พระราชาคณะ เห็นไหมเออ การแกะบล็อกสมัยก่อนแกะบล็อกพระยังไง ไม่ใช่หลวงพ่อไปนั่งแล้วแกะนะสองเดือนนะหลวงพ่อไม่ต้องมากินนิมนต์เนอะเขาเอารูปถ่ายไปแล้วเอาฟิล์มเนี่ยถ่ายลงเหล็ก นะแล้วก็แกะ นะ บล็อกกระบอกเป็นยังไง นะบล็อกสามตัวมีปอกบังคับพิมพ์ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมอันนี้ก็เป็นสี่เหลี่ยมเป็นรูปกลมนี่ก็กลมอันนี้รูปไข่นี่ก็ไข่นี่ช่องบังคับพิมพ์ เห็นไหมเวลาใส่ไปในบล็อกเลื่อยโลหะลงไปพอตีกระแทกเหรียญมันขยายออกถูกป่ะมันไปไหนไม่ได้มันก็ปิ้นขึ้น เนี่ยก็เป็นขอบกระด้ง เนี่ยหนังสือเล่มนี้นะเหรียญข้างเลื่อยเหรียญ ปั๊มตัดเป็นบล็อกสองตัวปั๊มมีปีกเลื่อยเอาปีกออกหลังๆมีตัวตัดก็ไม่ต้องมานั่งเลื่อย มีเหรียญให้ นะคุณจะเห็นตัวตัดตัวหน้าตาเป็นยังไงลักษณะการตัดเห็นเครื่องมือการตัดตั้งแต่ยุคโบราณนะยุคสมัยใหม่ขึ้นมาและยุคไฮดรอลิก หนังสือเล่มนี้สอนให้คุณอ่านภาษาขอมได้
เล่มละหนึ่งหมื่นยังไม่บอกละเอียดเท่านี้เลย
อ่าคุณจะได้รู้ว่าในเหรียญเนี่ยเขียนว่าอะไรเนี่ยเห็นไหมพอเขียนเสร็จปุ๊บเขียนว่าอะไรในเล่มนี้ผมให้คาถา ร้อยแปดบท เห็นไหมเออหัวใจนะเจ็ดคัมภีร์สังวิทาปุกายปะ นะหัวใจพระสูตรทีมสังอังกุหัวใจพิวินัยอาปามาจุปะนะหัวใจพระวิสาสตินะหัวใจนวโลกุลอสังวิสุโรปุสะผู้พระ หัวใจชายจิตตังปุริสิทโธเนี่ยหัวใจหญิงนะจิตตังภิกขิรินิเมหัวใจพญามารนุภาวโตหัวใจขุนแผนสุนะโมโลเห็นปะหัวใจราชสีสีหนาทางที่จารอยู่ในสิ่งพระเดิม ฉะนั้นคุณก็จะถ้าคุณได้อ่านหนังสือเล่มนี้ นะ แอบงงดิโอ๊ตบางแพทำ เออหนังสือเล่มนี้คุณก็จะรู้เรื่องเกี่ยวกับ พระเวท นะ
ผมชอบอะไร
อิติปิโสแปดทิศ
ชอบนะนะล็อก
นะร้อยแปดที่คุณเห็นตัวหงิกหงิกงองอเนี่ยคือณทั้งหมด
สุดยอด
เขาเรียกว่าณร้อยแปดกลับ หนังสือเล่มนี้ตอนนี้นะเล่มสามพันกว่าบาทแต่ผมจะบอกให้ตอนนี้มีคนที่ซื้อหนังสือผมไป ตอนนั้นแลกพระกัน น่าจะประมาณสักร้อยเล่มโม
อืม
เออแล้วตอนตอนนั้นมาได้เหรียญตอนนี้เขาบอกว่าเหรียญน่ะก็คุ้มแล้วจะเอาหนังสือหนึ่งร้อยเล่มมาให้ผม ใจเย็นๆนะ หัวใจรัวๆนะกำลังจะมีหนังสือเข้ามาหนึ่งร้อยเล่ม อ่ากำลังจะมีหนังสือเข้ามาหนึ่งร้อยเล่ม อ่านี่ ผมจะบอกให้ผมอะเช่าพระวันหนึ่งเนี่ยเยอะบางคนก็ผมถามว่าวันนี้นายกเอาพระมาเช่าให้ผมแบ่งเช่าให้ผมนายกบอก ก็ทำไมโอ๊ตไม่ขายพระโอ๊ตนั่งโม้อยู่นั่นแหละ บอกโอ๊ตก็ขายพระเยอะๆดินะโอ๊ตก็นั่งโม้อยู่นั่นแหละ
เราจะไม่ผมรู้เลยเราจะ
อ่า นะฮะ ผมก็บอกว่าใน
ปิดสองโบปิดสามพันห้า
อาจไม่ต้องสามพันห้าคุณใจเย็นใครอะไรหนังสือ นะ
รอรอ
รอเลยอาจอยากได้วันนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจัดให้ นะครับ เนี่ยพระวันนี้ ผมเช่าพระช่วงเนี้ย ต้องบอกว่า เพราะอะไรรู้ไหมคนเอาทองไปแกะขายพระก็แขวนไม่ได้
อืม
พอเวลาแกะขายเสร็จ นะก็อยากขายพระ
อืม
แล้วเวลาขายพระเนี่ยถ้ามาที่บิ๊กซีบ้านโป่งหรือที่มาที่ผมเนี่ย นะถ้าพระคุณแท้ เราคุยกันไม่นาน เกลือเดี่ยวหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก
ดูง่ายครับเกิดเดียว อ่า พระท่ากระดานผมเลี่ยมทองให้แฟนห้อยครับรถมอเตอร์ไซค์ล้มแฟนซ้อนไม่เป็นไรเลยครับผมเจ็บหัวเข่ากระแทกแต่แฟนผมห้อยกรุท่าเสาครับพิวราพลแฮวเพชร
สุดยอดครับเนี่ย
พระบ้านหน้าทอง ตอนนี้ใครมีเงินช้อนพระหลักเก็บไว้ได้เลยครับพี่นิดสนิท ประมูลปิดตาพ่อทาก้อนพี่หัดนครปฐม
นี่
เกอเดียวจะเจอน้อยกว่าสามเกอครับอ่า โอ้โห
ให้รายการสุดท้าย เนี่ยคุณให้เลือกมาหนึ่งรายการ
พอทาหลักแสนพี่ติ๊กอะไรยนต์
ใช่ วิธีการดูแท้ เห็นไหมเนื้อเมกะพัด นะผิวพรรณเก่าตามซอกเหนอะ นี่ที่สำคัญนะถ้าพระออกจากรายการสันขวานไปนะถ้าเป็นพระนะ ส่วนพระตะวันตกเก๋เพิ่มให้ห้าหมื่น
สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านและแอดมินแฟนเพจสันขวานทุกท่าน เข้ามาทักทายครับดูทุกวันแต่หลับทุกคืนคุณจะได้ความรู้จากเพจนี้เยอะมากถ้าคุณตั้งใจฟังเก้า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 พี่จุไทยจันทโชติ
อ่ะ ขอบคุณครับอ่ะรายการวันนี้ให้ทีเด็ดเลยปิดตาหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก
ปิดตาเพราะทาพเนียงแตกอ่า พอทาดูง่ายพระหลักแสนนะครับพี่พี่
นี่รายการสุดท้ายค่ำคืนนี้ นะ ปิดตาพ่อทาวัดพะเนียงแตก บ่ายส่องดูกัน
ปิดตาพ่อทาหลักแสนนครปฐมดูง่ายครับองค์นี้
โอ้โห
หนึ่งในสิบเกจิกบใส่ไม้และหนึ่งในผู้พิทักษ์องค์พระปฐมเจดีย์
สองนาที
ท่านเป็นอาจารย์หลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะครับหลวงพ่อทา
อาจารย์ปู่นาคอาจารย์ปู่บุญอาจารย์ปู่จันทร์
โอ้โห สองนาทีครับ
ขอคอมเมนต์จากเซียนนครปฐมหน่อย เขียนราคาใส่มือเรียบร้อยองค์นี้ครับ
เกลอเดียวพิวบวร
เกิดเดี่ยวท้องอุนี่ หลังยัน
รอคำว่าเริ่มสักครู่นะครับพี่พี่ พิมพ์นิยมสุดเหนือเมฆพัดขึ้นชื่อว่าพระทานั้นไม่ว่าจะเป็นเหรียญล่อปิดตาตะกรุดล้วนๆแต่ได้รับความนิยมของวงการทั้งสิ้นแท้ตัวจริงแพงด้วย
ผมพูดสั้นๆน่ะ ลูกศิษย์ของท่านคุณไปเล่นกันเป็นแสน
อืม
แต่ของอาจารย์หมดไปแล้วคนไม่ได้กลัวเก๊ไอ้คนไม่ได้กลัวพระแพงคนกลัวโดนพระเก๊ วันนี้มีปิดตาพ่อทาไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้มีเข้ามาอีก วันนี้มีโอกาสได้เห็นพระปิดตาหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกไม่รู้เมื่อไหร่จะมีเข้ามาอีกสองนาที
สองนาทีครับรายการนี
หลังคำว่าเริ่ม แล้วสวย
้
นี่แล้วสวย ในค่ำคืนนี้
มานะครับเปิดแรก สองหมื่น บาทเวลาเดินแล้ว มาที่ สองหมื่น บาทครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้ว โอ้โห
โอ้โหครับ
สมบูรณ์สุดๆครับอาจารย์องค์นี้เกลอเดียว อยู่ที่ สองหมื่น บาทครับเปิดแรกครับมาที่ สองหมื่น บาทมาที่ สองหมื่นห้าพัน บาทครับราคาสุดท้าย ที่สุดของจังหวัดนครปฐมแล้วครับปิดตาเนื้อเมฆกระพัดหลวงพ่อตา
ไม่ได้เห็นไม่ได้เห็นพ่อทาแล้วไม่ได้เห็นพระปิดตาพ่อทากันแล้วผมบอกเลย
มาที่ สองหมื่นห้าพัน บาทมาที่ สามหมื่น บาทครับราคาสุดท้ายครับ ไม่เจอมานานมากแล้วครับไซส์เล็กพี่อัดนครปฐม อยู่ที่ สามหมื่น บาทครับราคาสุดท้ายครับ
ไม่เล็กนะนี่เท่ากันด้วยเลยเท่าพ่อป้องเลยไม่เล็ก
อืม โอ้โห อยู่ที่ สามหมื่น บาทครับราคาสุดท้ายครับ
ไม่เล็กนี่เท่าพ่อป้องเลย นะฮะ
มาที่ สามหมื่น บาทมาที่ สามหมื่นสามพัน บาทมาที่ สามหมื่นห้าพัน บาทครับราคาสุดท้าย มาที่ สามหมื่นห้าพัน บาทครับราคาสุดท้ายครับ อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ สามหมื่นหกพัน บาท
โอ้โหเอาแล้วครับนี่รายการสุดท้ายของค่ำคืนนี้เป็นยังไงเพื่อนๆ
หลักแสนนะครับเจ้านายพี่วิบูลย์
ต้องบอกว่าปิดตาพ่อทาถ้าเกิดแท้ๆเข้าใจง่ายๆไม่มีต่ำกว่าแสนอยู่แล้วครับสองแสนไปนู่น
เบญจภาคีพระปิดตาเนื้อเมฆพัดอ่าอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน บาทครับผิวน้ำมันก๊าซซอกเขียวขึ้นเลยสวยงามที่บ้านและที่ดินเมืองเชียงราย
เขายกให้ท่านเป็นพระเถราจารย์ที่สร้างพระปิดตาเนื้อเมฆพัดได้องค์แรกของประเทศครับ
โอ้โห มาที่ สามหมื่นหกพัน บาทมาที่ สี่หมื่น บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ สี่หมื่น บาทมาที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทครับราคาสุดท้าย
โอ้เอาแล้วครับเพื่อนๆนี่
อยู่ที่สี่หมื่นหนึ่งพันบาทมาที่สี่หมื่นสองพันห้าร้อย
คือ คือยังไงอะ คำว่าเมื่อก่อนขายเป็นแสนบางคนคิดว่าตอนนี้ราคาถูกลงไม่ถูกลงไม่มีของเก็บให้ชนะเก็บให้ได้แบบนี้ครับ
พ่อทาสวัสดีพี่ทิเบตครับมาที่สี่หมื่นสองพันห้าร้อยบาทมามาที่สี่หมื่นสามพันบาทมาที่สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้าย
นี่ใส่ราคาอะไรกันอยู่ครับ ใส่ราคาอะไรกันอยู่พี่ๆเพื่อนๆ
มาที่สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยบาทมาที่สี่หมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ
โอ้นี่
ที่สี่หมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้าย
ต้องบอกว่าถ้าพ่อทาราคานี้
มาที่สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยมาที่สี่หมื่นหกพันบาทมาที่สี่หมื่นหกพันบาทครับราคาสุดท้ายครับอยู่ที่สี่หมื่นหกพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ
เราใช้คำว่าเสียดายตังค์ไม่ได้พระ
โอ้โห อยู่ที่สี่หมื่นหกพันบาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่สี่หมื่นแปดพันบาทอยู่ที่สี่หมื่นแปดพันบาทที่พี่ทิเบตครับราคาสุดท้าย
นี่ทองก็แพงแพงแต่สุดท้ายน่าจะต้องเลี่ยมทองอีกเราองค์เนี้ย
โอ้โห ปิด ไปแล
นะทองก็แพง้แพง
ว
แต่สุดท้ายต้องเลี่ยมทองอีกละองค์นี้
ปิดไปที่สี่หมื่นแปดพันบาทที่พี่ทิเบตครับรายการนี
จะได้หรือเปล่า จะได้หรือเปล่าต้องลองมือก่อน
โห้ ถ้าองค์นี้สี่หมื่นกว่าต้องต้องต้องเลิกเลิกเล่นพระ นี่ต้องเลิกเล่นพระ โหดจริงนะพระวันนี้นะใช่ไหมพี่วรพัฒน์ พระแท้ดูไม่ยากพระแพงอย่าไปกลัวพระแพงยิ่งดูง่าย เพราะส่วนมากพระแพงๆมักจะเป็นพระเก่า อ่าเพราะส่วนมากพระแพงๆมักจะเป็นพระเก่า
อื้อหือ
นี่ใช่ไหม วันนี้ นอนกันเร็วหนึ่งวัน